สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแรมโบ้นะครับรุ่นฮีโร่ครับรุ่นนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนาติจะเรียกว่ารุ่นฮีโร่นะครับ ราคามีดพร้อมซองใส่มีดอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับโคตรถูกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นมีดนอกมีดนำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมีดทั้งด้ามทั้งซองนำเข้ามาทั้งหมดนะครับก็มาแบ่งในราคานี้ครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ แบบเดียวกันจะมีอยู่สองสีครับ สีแรกเป็นแบบขัดขาว ความยาวของใบมีดวัดจากกึ่งกลางจนถึงปลายมีดอยู่ที่เก้านิ้วครับความยาวอยู่ที่เก้านิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดครับ อ่ะส่วนที่กว้างที่สุด อยู่ประมาณครับ หนึ่งจุดเก้า ครับหรือ หนึ่งนิ้วเก้าหุ่นครับ หนึ่งจุดเก้า จริงๆเผลอๆนี่สองนิ้วเลยนะครับดูครับเห็นไหมครับ เผลอๆนี่สองนิ้วเลยนะ แต่นาตีเอาแค่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับสันมีดหนาที่หกมิลครับ วัดตรงนี้ครับถ้าเอาเลขห้า เห็นไหมครับ หกมิลนะครับ ด้ามจับ เอ บี เอส ใส่หมุดใส่หมุดใส่น็อตใส่น็อตดอกจันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ ท้ายด้ามมีเหล็กโผล่ตรงนี้ครับตัวมีดโผล่เพื่อเอาไว้ทุบของแข็งได้ เป็นแบบฟูลแทงหรือด้ามประกบ แน่นปึ๊กเลยครับ ใช้งานดีนะครับส่วนตรงปลายตรงนี้ก็มีคมด้วยนะครับเห็นไหมครับส่วนตรงปลายมีดก็มีคม ใช้งานได้หลากหลายเลยครับ ผ่านการทดสอบฟันไม้ไผ่มาแล้วนะครับ ซัดเข้าไปเต็มแรงได้เลยครับรุ่นฮีโร่นะครับซัดไปเลยครับเอาจนกว่าแขนจะหมดแรงไม่ต้องกลัวว่าคมเขาจะอ่อนคมจะยู่คมจะบินนะไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ใครที่ต้องการคมหวานนะครับก็ไปรับคมเพิ่มนะครับเพราะว่านี่เราจิกแค่เกสรเปิดเป็นรูปตัววีเล็กๆไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าฟันไม่สนุกรับคมเพื่อเอาตัวตัวเส้นตรงนี้ออก รับคมอาจจะยากหน่อยเพราะมันเป็นเหล็กแข็งนะ ชุบเตาอุณหภูมิความแข็งอยู่ที่ห้าสิบเก้าร็อกเวล สวยมากดูครับสวยจริงๆครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะได้เหล็กต้านสนิมด้วยและได้ซองด้วยดูครับ ซองนี่เป็นซอง เอ บี เอส ลายเคปล่าเห็นไหมครับดูลายครับสวยงามตัวนี้เป็นตัวล็อกใส่เข็มเข็มขัด นะเวลาเปิดก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็บีบ ออก อ่า ใส่เข็มขัดร่อนตรงนี้ ถ้าเข็มขัดใหญ่ ขยับตรงนี้ได้ขยับตรงนี้ไปตามช่อง เวลาปิดก็กดลงมาปกติ แล้วก็กดตรงนี้ขึ้น ตัวล็อกตรงนี้ครับ หลุดหรือหักไม่เป็นไรครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่สวยแบบนี้เลยครับ เจ็ดร้อย บาทก็ถูกมาก ได้เหล็กต้านสนิมและได้ซองใส่มีดด้วยครับ ไม่ต้องไปง้อซอง พี วี ซี เลยครับนี่นะครับ ได้เซ็ตเขาไปเลย อีกแบบครับ เป็นแบบใบลายนะ ใบลายตัวนี้ก็โทนดุดันนะ โทนดุดัน ความยาวเท่ากันครับ เก้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเก้า สันหนา หก มิล ด้ามจับ เอ บี เอส เหลือๆครับด้ามดูครับ ผมเป็นคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มือก็ไม่ได้เล็ก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ นี่จับเหลือๆ สวยมากครับ อ่า เพื่อนๆ สนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปครับ ทักมาหาน้าตี๋ได้ครับ ในช่องนี้แหละครับ มีดเดินป่า มีดการเกษตร น้าตี๋ทำช่อง YouTube อยู่หลายช่องนะ ติดตามได้ทุกช่องทางครับ เจอเสียงน้าตี๋นี่คือใช่เลย เสียงแบบนี้มีเสียงเดียวในประเทศไทยนะครับนะ เจอเสียงแบบนี้ก็แอดไลน์ทักมาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ